หากคุณเคยดูภาพยนตร์เรื่อง La La Land Inception Star Wars Star Trek แล้วคุณเกิดความประทับใจไม่ใช่แค่ในเนื้อเรื่องแต่ยังหมายถึงภาพของหนังเหล่านี้แล้ว หนังเหล่านี้ถ่ายด้วยเลนส์ที่มีชื่อว่าเลนส์ Anamorphic ครับทำไมมันถึงถ่ายออกมาแล้วมันยาวได้ภาพแบบนี้ มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาอย่างไร ราคาเท่าไหร่ คุณสามารถเป็นเจ้าของได้หรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบให้คุณครับ อย่างแรกผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านการถ่ายภาพยนตร์หรือว่าเป็นคนถ่ายหนังเป็นอาชีพครับ ผมก็เลยหาข้อมูลมาแบ่งปันให้เพื่อนๆฟังกันครับ อาจจะไม่ได้มีข้อมูลเรื่องของสเปค หรือว่าข้อมูลจำเพาะต่างๆ มากมายนักนะครับ แต่ว่าอยากจะมาเล่าให้ทุกๆคนฟังจริงๆครับ เพราะว่าความฝันของผมเนี่ยก็คือเป็นคนถ่ายหนัง เป็นคนทำหนังเนี่ยแหละตั้งแต่ม.3 แล้วเราก็มีความฝันว่าโตขึ้นเราอยากเป็นอะไรใช่ไหมแล้วตอนนี้มันผ่านมาตอนนั้นอายุ 14 ครับ ตอนนี้มันผ่านมาอีก 14 ปี อายุ 28 ปีแล้วก็เลยอยากจะมาเล่าว่าความฝันของผมมันเป็นยังไงบ้างตั้งแต่ตอนเด็กๆครับ คือม.3 เนี่ยผมทำ YouTube จนถึงม.5 ก็ทำมาได้ 3-4 ปีนี่แหละครับ พอม.6 แล้วต้องสอบ entrance ก็เลยหยุดทำไปครับ แล้วม.6 เนี่ยก็ entrance เข้าคณะสถาปัตยกรรมที่ลาดกระบังครับ สาขาทำภาพยนตร์โดยตรงเลย แต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้เข้าไปเรียนเพราะว่ามันไกลบ้านมากๆ ก็เลยไปจบที่ Finance ของมหิดลแทนครับ แต่ว่าความฝันของผมก็ยังไม่จบครับ ทีนี้พอเข้าวัยทำงานแล้วเนี่ยก็มีตังเก็บอยู่บ้าง ผมก็เลยอยากจะซื้อเลนส์ถ่ายหนังกล้องถ่ายหนังสักตัวเพื่อเติมเต็มความฝันในวัยเด็กตอนนั้นครับ ผมก็เลยได้เจ้าเลนส์ตัวนี้มาครับ เลนส์ SIRUI 75 mm T2.9 ค่า squeeze นะครับ เท่ากับ 1.6 เท่าครับ ทีนี้เรามาเริ่มต้นด้วยคำว่า anamorphic เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง ทำไมเวลาเราเห็นหนังที่ถ่ายด้วยเลนส์ anamorphic แล้ว มันถึงเป็นยาวๆ มีขอบบนขอบล่าง เหมือนในหนังที่ฉายโรง คือการที่เราถ่ายวิดีโอด้วยเลนส์ anamorphic เนี่ยเราจะไม่ได้ภาพยาวๆแบบนั้นมาตั้งแต่ต้นนะครับ แต่ว่าเราจะได้ภาพแบบนี้ครับ ซึ่งทุกท่านจะเห็นนะครับว่าภาพเนี่ยมันถูกยืดขึ้นด้านบนครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ถูกยืดขึ้นด้านบนนะครับ แต่มันรับภาพจากด้านข้างมาเยอะขึ้นครับ เลยทำให้รูปเนี่ยดูบีบขึ้นด้านบนครับ เราจะเรียกตรงนี้ว่าการ squeeze ครับ แล้วใน post production การตัดต่อเนี่ยเราก็ทำการ de-squeeze มันครับ ก็คือยืดรูปออกด้านข้างให้ได้เป็นอัตราส่วนปกติแบบนี้ครับ แล้วใน 60-70 ปีก่อนเนี่ยที่หนังยังถ่ายบนฟิล์มเขา de-squeeze ยังไง เพราะว่ามันไม่มีโปรแกรมตัดต่ออย่าง Final Cut Pro Premiere Pro อย่างนั้นนะครับเขาก็ถ่ายหนังลงบนฟิล์มด้วยเลนส์ Anamorphic มันก็จะเป็น squeeze อยู่ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นฉายหนังด้วยโปรเจคเตอร์ แล้วเลนส์โปรเจคเตอร์ก็เป็น Anamorphic เหมือนกันครับ แล้วพอฉายลงไปปุ๊บ มันก็จะถูก de-squeeze ภาพออกบนจอในโรงหนังครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าหนังเรื่องไหนใช้เลนส์ Anamorphic ในการถ่ายบ้าง ก็ในเมื่อเวลาเราถ่ายหนังมาธรรมดา หรือถ่ายวิดีโอด้วย iPhone ด้วยกล้องธรรมดาเนี่ย เราก็นำมา crop ขอบบนขอบล่างได้อยู่ดีใช่ไหมเราต้องมาดู3 character ของตัวเลนส์ Anamorphic ครับ อย่างแรกก็คือเลนส์ Anamorphic นั้นจะมี bokeh หรือว่าจุด out of focus ที่เป็นวงรีครับ และข้อที่2 flare ของเลนส์ Anamorphic นั้นจะเป็นแนวยาวครับตามขวางแบบนี้เลยครับ และอย่างที่ 3 อย่างสุดท้ายผมชอบมาก ๆ เลยนะครับ ก็คือเลนส์ Anamorphic บางตัวเนี่ย เวลาที่เราโฟกัสอยู่ในระยะใกล้กับไกล มันมีอัตราการ squeeze ไม่เท่ากันครับ นั่นทำให้เวลาฉากหลังมันถูก squeeze ไม่เท่ากันครับทำให้มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งครับ character ทั้งหลายเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร และใครเป็นคนคิดเลนส์ Anamorphic เราต้องย้อนกลับไปที่ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่ 1 ครับ ในปี 1917 นักดาราศาสตร์ชาวฝรั่งเศสหนึ่งคนนามว่าคุณเฮนรี่คริสเตียนได้ประดิษฐ์เลนส์ Anamorphic ขึ้นมา ด้วยสาเหตุที่ว่าตอนนั้นเน่ยเป็นยุคสงคราม แล้วมันก็ต้องมียุทโธปกรณ์อย่างเช่นรถถังใช่ไหมครับ รถถังเนี่ยทัศนวิสัยเนี่ยค่อนข้างแคบมากครับด้วยความที่ว่าต้องใส่เกราะกันกระสุนด้านขวาด้านซ้ายเปิดช่องรูแค่เล็กนิดเดียวหรือบางทีก็ต้องปิดรูตายไปหมด แล้วก็ส่องกล้องขึ้นมาจากรถถังเหมือนกล้องของเรือดำน้ำแบบนั้นนะครับแล้วทำยังไงให้มันมีทัศนวิสัยที่ดีเรามองเห็นได้กว้างครับคุณเฮนรี่คริสเตียนได้แรงบันดาลใจมาจากการมองแก้วน้ำที่มีน้ำใสอยู่ครับเวลามองผ่านแก้วน้ำพวกนี้แล้วเราจะได้มุมมองที่ค่อนข้างกว้างมากครับนั่นก็คือคุณเฮนรี่เนี่ยใช้ชิ้นแก้วที่เป็นทรงกระบอกครับผ่าครึ่งแล้วเอามาติดไว้ที่หน้าเลนส์ของกล้องรถถังครับ นั่นทำให้มันได้มุมมองภาพเนี่ยสูงถึง 180 องศาครับ ระยะกว้างแบบนี้เลยครับ และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของเลนส์ Anamorphic ครับ และด้วยหน้าเลนส์ที่เป็นทรงกระบอกเนี่ยนั่นแหละครับ คือสาเหตุที่ทำให้เราได้ flare ที่เป็นขีดครับ และหลังจากนั้นไอ้เจ้ากล้องส่องในรถถังเนี่ยมันมาอยู่ในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ได้ยังไง เราต้องเล่ามาถึงในปี 1950 ครับ โดยมี 2 เหตุผลด้วยกัน 1 ก็คือทางสตูดิโอถ่ายภาพยนตร์อย่าง 20th Century Fox เนี่ยเขาอยากจะดึงคนกลับเข้ามาในโรงภาพยนตร์ครับ เพราะว่าตอนตั้งแต่ปี 1925 เนี่ย ตอนนั้นเป็นยุคทีวีขาวดำ ซึ่งตอนยุคทีวีขาวดำเนี่ย คนก็อยู่บ้านมากขึ้น ซื้อทีวีดูทีวีมากขึ้นแล้ว คนก็ไม่ค่อยไปดูหนังครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราหาอะไรที่มันแตกต่างมากกว่าในจอทีวีได้เนี่ย คนก็จะกลับมาดูหนังเยอะขึ้นครับ ทางสตูดิโอเขาก็เลยใช้เลนส์ Anamorphic ในการถ่ายหนังครับ แล้วก็ฉายภาพออกมาแล้วเป็นภาพแนวยาวๆที่ทีวีที่บ้านไม่สามารถทำได้ครับ นั่นก็ดึงคนกลับเข้ามาอยู่ใน theater หรือว่าโรงหนังได้ครับ และถ้าในยุคนี้เนี่ยมันก็เปรียบได้กับว่าทางสตูดิโอถ่ายภาพยนตร์เนี่ยก็พยายามถ่ายภาพยนตร์ด้วย กล้อง IMAX หรือว่า Screen X ครับ เพื่อที่ให้ได้ภาพที่สูงกว่ากว้างกว่าเต็มตามากกว่าครับ ดึงคนกลับเข้ามาดูหนังครับ จะได้ไม่ต้องดูแต่ในสตรีมมิ่งหรือว่าในทีวีของเพื่อนๆอย่างเดียวครับ ส่วนสาเหตุที่ 2 ที่เขาใช้เลนส์ Anamorphic ในการถ่ายหนังในยุค 1950 ก็เพราะว่ามันประหยัดฟิล์มมากกว่าครับ การที่จะได้ภาพยาวๆแบบนั้นเนี่ยแทนที่จะต้องใช้ฟิล์ม 65 มิลลิเมตรซึ่งเป็นฟิล์มขนาดใหญ่นะครับ เกือบๆเท่าฟิล์ม 120 ในปัจจุบัน เขาก็มาใช้แค่ฟิล์ม 35 มิลลิเมตรเอาก็ได้ครับ แล้วก็ถ่ายในแนวตั้งอย่างเงี้ยครับ แล้วพอเอามา de-squeeze เนี่ยรูปมันก็ได้แนวยาวพอๆกับฟิล์ม 65 มิลลิเมตรครับ และนี่ก็คือต้นกำเนิดของเลนส์ Anamorphic ครับ ทีนี้เรามาพูดกันถึงความฝันของผมต่อนะครับ ซึ่งการจะมีเลนส์ Anamorphic เป็นของตัวเองเนี่ยมันเป็นความฝันที่ริบหรี่มากๆครับ เป็นไปได้ยากมาก เพราะว่ามันมีราคาที่ค่อนข้างสูง อย่างเช่นเลนส์ของ Zeiss Zeiss เป็นผู้ผลิตแก้วชั้นนำของโลกเลย อย่างเจ้าตัว Zeiss Master Anamorphic เนี่ยก็มีราคาอยู่ที่ประมาณ 1,400,000 บาทครับ หรือเจ้ายี่ห้อ Cooke ที่เป็นต้นตำรับการผลิตเลนส์ถ่ายหนัง ที่ผลิตเลนส์ถ่ายหนังมาเป็นร้อยปีแล้วเนี่ย Anamorphic ของเขาก็อยู่ที่ 1 ล้านบาทครับ และนี่คือราคาของเลนส์1ตัว 1 ระยะเท่านั้นนะครับ การถ่ายหนัง 1 เรื่องเนี่ยไม่ใช่แค่มีเลนส์1ตัวแล้วจะถ่ายได้นะครับ มันต้องมีเลนส์หลาย ๆ ตัวหลาย ๆ ระยะครับ นั่นทำให้หนังหนึ่งเรื่องเนี่ยทำไมต้องโอ้ทุนสร้าง 50 ล้าน100 ล้านนั่นแหละครับเหตุผลครับ แต่ว่าไอราคาเลนส์ตัวละเป็นล้านเนี่ยในอุตสาหกรรมภาพยนตร์มันไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ เพราะว่าทางบริษัทผลิตเลนส์ต้องทำ R&D ต้องเสียทั้งเวลาต้องเสียทั้งแรงคนไปเยอะแยะมากมาย แล้วปีหนึ่งเนี่ยขายเจ้าเลนส์พวกนี้ได้แค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นครับ ก็เลยต้องขายในราคาที่ค่อนข้างแพงครับ แต่ว่าในสตูดิโอถ่ายหนังเนี่ยเขาก็ไม่ได้จะว่าต้องซื้อเลนส์มาแบบโหเป็น 10-20 ตัวนะครับ ส่วนใหญ่มันก็จะมีบริษัทที่ให้เช่าเลนส์ถ่ายหนังครับ แต่ว่าราคาก็ไม่ใช่ว่าโอ้วันละ1,000 บาท 2,000 บาทนะครับ ก็เป็นหลักหมื่นหลักแสนเหมือนกันครับ ทีนี้เดินทางมาต่อครับ 3-4 ปีที่แล้วเนี่ยผมก็อยากได้เลนส์ถ่ายหนังใช่ไหมผมก็มีความฝันอยู่เรื่อยๆนะ ผมก็เลยหาวิธีครับ จะทำยังไงให้เราได้ภาพคล้ายๆกับ Anamorphic lens ครับ ถ้าเกิดคุณไป search Google ดูนะครับคำว่า Anamorphic lens เนี่ยส่วนใหญ่มันไม่ได้มีแบบว่าเลนส์ Anamorphic ตัวละล้าน 2 ล้านขึ้นมานะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยผลการค้นหาจะเกี่ยวกับว่าทำยังไงให้เราได้รูปคล้ายๆภาพ Anamorphic ครับ ผมเนี่ยเคยลองมาทั้งหมด 3 วิธีครับ ซึ่งใช้เงินไปไม่มากเท่ากับซื้อเลนส์1ตัวนะครับ วิธีแรกก็คือเราจะใช้อะแดปเตอร์แปลงเลนส์เป็นเลนส์ Anamorphic ครับ ซึ่งอะแดปเตอร์พวกนี้ส่วนใหญ่สมัยก่อนแล้วเขาก็จะใช้โปรเจคเตอร์ฉายหนังที่เป็น Anamorphic นั่นแหละครับ มาแปะที่หน้าเลนส์อีกทีหนึ่งเพื่อ squeeze ภาพครับ แล้วก็ได้ bokeh เป็นวงรี ได้ flare เป็นขีดเหมือนกับเลนส์ Anamorphic ทุกอย่างครับ แต่ว่าข้อเสียของวิธีการนี้มันก็คือ 1 เลยมันต้องประกอบเลนส์ครับ ต้องประกอบเลนส์ค่อนข้างยากมีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายครับ แล้วก็มันก็จะใช้ได้กับแค่เลนส์แค่บางระยะเท่านั้นนะครับ อย่างที่ 2 ข้อเสียก็คือการที่เราใส่อะแดปเตอร์ด้านหน้าเนี่ยมันทำให้เราเสียขอบภาพไปค่อนข้างเยอะครับ หรือว่า จากที่เลนส์เราปกติแล้วเนี่ยมัน cover sensor ได้ถึง full frame หรือว่าฟิล์ม 35 มิลลิเมตรแต่ว่าพอใส่อะแดปเตอร์ลงไปปุ๊บ ภาพของเราด้านข้างมันจะติดขอบดำดำมืดๆครับ หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือมันจะไม่ cover sensor เป็น full frame ครับ ต้อง crop ลงมาเป็น APS-C ครับ เหตุผลที่มันมีขอบมืดติดมาเนี่ยก็เพราะว่าปกติแล้วรูปที่ผ่านจากเลนส์ของเรานั้น จะตกกระทบลงมาบนเซ็นเซอร์หรือว่าบนฟิล์มเป็นทรงกลมครับ แต่พอใส่อะแดปเตอร์ลงไปปุ๊บ มันถูกบีบอัดครับ ถูกบีบอัดอย่างนี้ มันก็เลยเหลือขอบติ่งๆข้างๆครับ ที่มันไม่โดนเซ็นเซอร์ครับ ส่วนวิธีที่ 2 ก็คือเราใช้ anamorphic filter ครับ anamorphic filter เนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นฟิลเตอร์ติดหน้าเลนส์กล้องปกตินี่แหละครับ แล้วก็มีส่วนที่เป็นสีดำแล้วก็เว้นตรงกลางใสๆไว้เป็นวงรี แล้วจากนั้นจะมีเส้น เอ็น เอ็นเหมือนเอ็นตกปลานั่นแหละครับ ขึงอยู่ตรงกลางซึ่งเป็นสีฟ้า ตัวนี้มันจะทำให้เราได้ทั้ง bokeh ที่เป็นวงรีแล้วก็ได้ flare ด้วย แต่ว่าข้อเสียก็คือเราจะไม่ได้รูปเป็นยาวๆครับ เราก็ต้องเอารูปมา crop บน crop ล่างอยู่ดีครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเรามีสีดำมาปิดไว้ให้เป็นวงรีแล้วใช่ไหมเพื่อให้ bokeh มันเป็นวงรี แต่ว่าขอบขอบรูปเนี่ยมันก็ยังเกิดความหมุนวนของ bokeh อยู่ครับ เพราะว่าเลนส์ปกติของเราเนี่ยส่วน out of focus เนี่ยมันก็จะหมุนวนเป็นวงกลม หรือว่าเป็นทรงตาแมวครับ ไม่ได้กลมดิกดิกเป๊ะๆเหมือนกับเลนส์ถ่ายหนังครับ ส่วนวิธีที่ 3 นั่นเป็นวิธีที่อันนี้ผมชอบมากที่สุดละ ก็คือแปลงเลนส์ไปเลย ส่วนใหญ่เขาก็จะเอาเลนส์รัสเซียราคาถูกๆ อย่างเช่น Helios 58 mm f2 ที่เป็นตัว Copy ของ Zeiss Biotar นะครับ มาแปลงกันเพราะว่ามีราคาที่ถูกมาก เมื่อก่อนก็หาได้ตัวหนึ่งราคาประมาณสัก 1,200 ตอนนี้ราคาสูงขึ้นมาหน่อยแล้ว แต่ก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 2,500 อยู่ดีครับ ก็นับว่าเป็นเลนส์ที่ถูกครับ แล้วก็แปลงได้ วิธีการแปลงเนี่ยก็คือเราถอดชิ้นแก้วมาหมดเลยนะ แล้วกระดาษทรายขัดไอ้สีดำที่เคลือบกระบอกเลนส์ด้านในออก แล้วก็อาจจะทาเป็นสีน้ำเงินสีม่วงให้มันเป็น flare สีนั้นจริงๆครับ แล้วก็เอากลีบรูรับแสงให้กลายจากวงกลมเนี่ยให้กลายเป็นวงรีซะ แล้วจากนั้นเอาเอ็นตกปลาทาสีฟ้าเอาไว้ แล้วมาขึงอยู่ตรงกลางข้างในเลนส์ครับ แล้วจากนั้นประกอบเลนส์กลับเข้ามาครับ วิธีนี้ก็คือการทำลายเลนส์ไปเลย ถ้าทำพังก็คือพังไปเลยครับ แต่ว่ามันได้ bokeh ที่เป็นวงรีดี แล้วก็ได้ flare ที่เป็นเส้นแนวนอนด้วยครับ แต่ข้อเสียใหญ่หลวงที่สุดของมันก็คือ ด้วยความที่เราขูดเอาสีดำที่เคลือบด้านในออกไปหมดแล้วเนี่ย มันทำให้เลนส์ของเราเนี่ยเกิด flare ง่ายมากครับ แค่ยกขึ้นไปโอ้เจอไฟบ้านปุ๊บโอ้ flare มาแบบวุ้งวังวุ้งวังวุ้งวังสะท้อนอยู่ในชิ้นแก้วข้างในเลนส์เลย นั่นทำให้บางทีมันเป็นเลนส์ที่แบบ เราถ่ายได้ไม่ทุกโอกาสครับ นั่นก็เป็น 3 วิธีที่ผมเสนอมานะครับ ลองไปหมดแล้วแหละ แต่ก็ ชอบอันที่ 3 ที่สุด แต่ว่ามันก็ไม่ได้ภาพที่เป็นแนวยาวอยู่ดีครับ เราก็ต้องมา crop บน crop ล่างอยู่ดีนะ และทีนี้ผ่านมาในยุคปัจจุบันตอนนี้ครับ ความฝันของผมนั้นก็เป็นจริงแล้วครับ เพราะว่าบริษัท SIRUI ผู้บริษัทอุปกรณ์กล้องและเลนส์จากประเทศจีนเนี่ย ก็ได้ผลิตเลนส์ Anamorphic ราคาจับต้องได้ขึ้นมา นั่นก็คือเจ้าตัวนี้ครับ SIRUI 75mm Anamorphic T2.9 มีค่า desqueeze อยู่ที่ 1.6 เท่าครับ ทีนี้ผมเล่าก่อนว่าผมได้เลนส์ตัวนี้มายังไงครับ คือเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วอ่ะจริงๆ SIRUI เคยออก Anamorphic มาละสำหรับกล้องที่เป็นเซนเซอร์ APS-C แต่ว่าตัวนั้นน่ะมีอัตราการ squeeze อยู่แค่ 1.33 เอง มันจะไม่ได้แบบว่าเป็นยาวเหมือนหนังฮอลลีวูดแบบนั้น แต่พอมันออกเจ้าตัว ที่ squeeze 1.6 ออกมาเนี่ยโอ้โหผมก็ love เลยครับ ผมจำได้ว่าผมได้มาช่วงเดือนตุลาปีที่แล้วครับจำวันได้ด้วย 19 ตุลาคมครับ ตอนนั้นทางบริษัท SIRUI ได้ทำการ crowdfunding หรือว่าการระดมทุนนะครับ ผ่านเว็บไซต์ Indiegogo ครับ ซึ่งเป็นเว็บ crowdfunding เหมือนกับ Kickstarter แบบนั้นนะครับ ซึ่งพอผมเห็นว่า 1 มันเป็น Anamorphic 2 มันเป็น full frame แถมยังมีอัตราการ squeeze อยู่ที่ 1.6 เท่าเนี่ย ผม love เลยครับ แล้วก็ทำการ fund เพื่อซื้อเลนส์ตัวนี้มาครับ ผมจำได้ว่าซื้อมาในราคา 1,585 เหรียญสหรัฐอเมริกา หรือราคาประมาณ 54,000 บาทครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเลนส์ที่แพงนะครับ แต่ถ้าเกิดเทียบกับเจ้า Zeiss หรือ Cooke ตัวเป็นล้านเนี่ย เลนส์ตัวนี้เนี่ยถูกมาก ๆ ครับ ทีนี้อธิบายครับว่าการ crowdfunding เนี่ยก็คือทางบริษัทก็จะเสนอโปรเจกต์มาใช่ไหม แล้วก็ให้ผู้ซื้อเนี่ยตัดสินครับ ถ้าเราให้ทุนเขาแล้วทุนมันถึงยอดเนี่ยเขาก็จะทำการเริ่มผลิตครับ แล้วถ้าเกิดทุนไม่ถึงล่ะ เขาก็จะคืนเงินให้กับทุกๆ คนครับ แล้วก็ส่งอีเมลมาขอบคุณมากว่า โอ้ขอบคุณนะที่ไว้ใจ แต่ว่าเราไปต่อไม่ได้จริง ๆ แต่สำหรับเลนส์ตัวนี้ผมบอกเลยครับว่าไม่มีทางที่จะไม่ถึงครับ เพราะว่าหลังจากที่จบการ crowdfunding ไปเนี่ย ทาง SIRUI ได้เงินไปทั้งหมด 53 ล้านบาทครับ แต่เอาจริงๆ มันก็คือเลนส์ Cooke แค่ 53 ตัวเองนะครับ <laughs> ไม่แต่เราพูดถึงเลนส์ที่ราคาถูกลงไปถึง 20 เท่าเนี่ย แถมคนที่ทำการ funding หรือว่าเป็น Early Bird เนี่ย ก็จะได้ราคาที่ถูกลงด้วย ก็นับว่าเป็น บริษัทที่น่าชื่นชมจริงๆครับ เจ้า SIRUI ซึ่งเจ้าเลนส์ตัวนี้มันก็คุณภาพดีทีเดียวนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นเลนส์จากจีนแล้วมันจะมีความแบบก้องแก้งเงอะงะอะไรนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันดีกว่าว่าภาพมันจะสวยไหมอ่ะแต่เดี๋ยวอธิบายเรื่องตัวเลนส์คร่าวๆก่อนนะครับ อันนี้ผมขออธิบายก่อนแล้วกันเรื่องของค่าที่เขียนว่า 1.6 เท่าตัวนี้นะครับ นี่เลย นี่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 มันเขียนว่า 1.6 เท่าใช่ไหมครับ 1.6 เท่าก็คืออัตราการ squeeze ครับว่า squeeze มาก squeeze น้อย เลขมากเนี่ยก็คือ squeeze ยิ่งเยอะครับ ยิ่งพอเรา de-squeeze ออกมาแล้วภาพมันยิ่งยาวครับ อย่างในฮอลลีวูดเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็น squeeze ประมาณ 2 เท่าครับ 2.0x หรือว่า 2.2x ครับ ซึ่งตัวนี้เป็น 1.6 เท่า ผมว่าก็ไม่ได้แย่นะ ก็พอจะแบบออกกว้างอยู่แล้วก็เหลือขอบบนขอบล่างให้มันดูเป็นแบบว่า cinematic เหมือนถ่ายหนังมากขึ้นครับ แล้วเลข 1.6 มันบอกอะไรเราบ้าง อย่างเลนส์ตัวนี้ระยะ 75 มิลลิเมตรใช่ไหมครับ เวลาเราจะ de-squeeze ออกมานะครับ ให้เราเอาไปหาร 1.6 ครับ ซึ่งก็หารออกมาได้ทั้งหมด 46.8 ครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเลนส์ตัวนี้ถ้าเกิดไม่นับขอบบนขอบล่างแล้ว มันก็คือเลนส์ประมาณสัก 47 มิลลิเมตรครับอ๋อเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ที่เพิ่งออกเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ไม่ใช่ตัวตอนเดือนตุลานะครับ ตอนเดือนตุลาจะเป็นระยะ 50 มิลลิเมตรครับ ซึ่ง 50 มิลลิเมตรเนี่ยเมื่อเราหาร 1.6 แล้วจะได้ระยะประมาณ 32 มิลลิเมตรครับ ซึ่งตัวนั้นน่ะผมคิดว่า 32 มิลลิเมตรมันโฟกัสได้ใกล้สุดที่ 90 เซน ผมคิดว่า bokeh มันไม่ค่อยสวยครับ มันไม่ค่อยได้มีแบบรีรีมาก เพราะว่า subject ของเรา object ของเราที่เราถ่ายเนี่ยมันไม่ค่อยได้ใกล้หน้าเลนส์มากครับทำให้มันไม่ค่อยทิ้งฉากหลังมากนัก ผมก็เลยขายแล้วก็ซื้อเป็นตัว 75 แทนครับ ส่วนเรื่องตัว T stop เนี่ย T stop ตัวนี้จะเห็นว่ามันเป็น T 2.9 ใช่ไหมครับ เลนส์ปกติที่เราถ่ายรูปกันอยู่ก็จะเป็น F บอก F 2.8 F 2.9 F 1.4 ตัวนี้ผมขออธิบายแบบคร่าวๆเลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้เป็นคนถ่ายหนัง แล้วก็อยากจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆให้เข้าใจตรงกันนะครับ ว่าถ้าเกิด F stop เนี่ยมันก็คือค่ารับแสงที่วัดปริมาณแสงที่เข้ามาผ่านหน้าเลนส์แต่ถ้าเกิดเป็น T stop เนี่ยมันจะวัดปริมาณแสงที่เข้ามาผ่านทั้งเลนส์แล้วมาตกกระทบลงบนเซ็นเซอร์หรือว่าบนแผ่นฟิล์มของเราครับ เพราะฉะนั้นแล้วเลนส์ที่เป็น f stop เนี่ยสมมุติว่า f 1.4 10 ตัว 10 ยี่ห้อ ความสว่างของรูปไม่เท่ากันนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น T stop เนี่ย T 2.9 10 ยี่ห้อ 10 ระยะ รับแสงเท่ากันหมดครับ นั่นก็เป็นสาเหตุที่ว่าในวงการอุตสาหกรรมภาพยนตร์เนี่ยเราจะใช้เลนส์ที่มีค่า T stop เป็นหลัก เพราะว่าพอเวลาเราเปลี่ยนเลนส์เปลี่ยนยี่ห้อเลนส์เปลี่ยนระยะเลนส์เนี่ยเราก็ไม่ต้องวัดแสงใหม่ครับ โดยเฉพาะตอนยุคฟิล์มครับ ก็คือเปลี่ยนเลนส์ปุ๊บก็สามารถถ่ายต่อได้เลย ถ้าเกิดมีค่า T stop ที่เท่ากัน ทีนี้คลิปนี้พิเศษหน่อยครับ ผมมี footage ตัวอย่างเนี่ยจาก 50 มิลลิเมตรด้วยครับอ่ะเราไปดูกันก่อนครับ เพื่อนๆจะสังเกตได้นะครับว่าเลนส์เจ้า 50 มิลลิเมตรเนี่ยโอ้โห flare มันค่อนข้างบ้าคลั่งครับ ถ่ายไปมุมไหนก็ได้ flare หมดเลยครับ ถ้าเกิดเรามีแหล่งกำเนิดแสงที่มันแรงพอครับ แต่พอมาเจ้า 75 มิลลิเมตรเนี่ยผมรู้สึกนะครับว่า 1 เลยมันคมกว่าครับ แล้ว 2 มันก็ได้ bokeh ที่เป็นวงรีชัดเจนกว่าครับอ่ะไปดูวิดีโอตัวอย่างกันครับ และก็จบลงไปแล้วนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เป็นว่าโหหนังเต็มเรื่องหรือว่าหนังสั้นอะไรให้เพื่อนๆดูนะครับ แต่ก็อยากให้เพื่อนๆ get idea แหละว่าวิดีโอตัวอย่างที่ออกมาจากเลนส์ทั้ง 2 ตัวเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนครับ ถ้าถามว่าผมชอบตัวไหนมากกว่าก็ต้องชอบ 75 ครับ เพราะว่าผมขาย 50มิลลิเมตรไปแล้วครับ แล้วก็ถือเจ้าตัว 75 ไว้ ถ้าถามนะฮะว่าถ้าเกิดเขาออกมาอีกเป็น 105มิลลิเมตรหรือว่า 35มิลลิเมตร24มิลลิเมตรเนี่ยก็อาจจะซื้ออีกครับ 35มิลลิเมตรก็อยากซื้อนะฮะ แต่ว่าขอให้มันโฟกัสได้ใกล้มากกว่า 85 เซนติเมตรหรือ 90 มิลลิเมตรเนี่ยก็จะดีมากๆครับ มาถึงข้อดีของมัน ข้อดีของมันอย่างแรกก็คือราคามันจับต้องได้ครับ ถูกกว่าเลนส์ปกติ 20 เท่าที่เขาถ่ายกันในวงการภาพยนตร์ ถ้าเกิดผมคิดว่าเราเป็น production house เล็กๆ หรือว่าเหมือนผมอย่างเงี้ยที่ซื้อมาเพื่อถ่ายเล่น หรือว่าถ่ายวิดีโอถ่ายโฆษณาให้เพื่อนอะไรนิดๆหน่อยๆที่มันทุนต่ำๆเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้ก็ให้ภาพที่ค่อนข้างดีครับ โดยเฉพาะที่ว่าภาพของตัวนี้มันคมมากๆครับ อันนี้วิดีโอตอนต้นคลิปเนี่ยผมลดความคมมันด้วยการใส่ฟิลเตอร์ Black Mist ครับ มันจะได้คมน้อยลงแล้วก็ฟุ้งๆดูมีความเป็น cinematic มากขึ้น แล้วก็อย่างที่ 2 ข้อดีของมันก็คือการประกอบมันดีมากๆครับ มัน solid มากๆ แล้วแถมนะครับมันยังมีนี่วงตรงนี้วงแหวนโฟกัสกับวง F อะครับ มันจะเป็นร่องๆแบบนี้ครับ เพื่อให้เราสามารถประกอบกล้องของเราขึ้นไปบน rig ได้ แล้วก็ใส่ตัว follow focus ได้โดยที่ไม่ต้องใส่เจ้าตัวยามครับ แล้วมาถึงข้อเสียกันนะครับ อย่างแรกก็คือเลนส์ตัวนี้มีน้ำหนักค่อนข้างมากครับ มันเป็นเลนส์ที่หนักพอสมควรเลยทีเดียว ถ้าเกิดมาลองนับดูนะครับว่าเลนส์ 75 มิลลิเมตร f 2.9 ของกล้องถ่ายรูปปกติทั่วไปเนี่ย มันขนาดมันน่าจะ ไม่ถึงครึ่งเดียวของอันนี้ด้วยซ้ำอะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นเลนส์ของพวก rangefinder นะครับ มันเล็กแล้วก็มันบางกว่ามากครับ แต่ถ้าพูดจริงๆนะครับ เกิดมาผมไม่เคยใช้เลนส์ f 2.9 f 2.8 ที่หนักขนาดนี้มาก่อนเลยครับ นอกจากเลนส์ซูมนะ แต่ว่า เลนส์ซูมก็เบากว่านี้อยู่ดีอะนอกจากแบบ 70 200 กล้องดิจิตอลตัวขาวๆ ไอ้บ้องขาวครับ ตัวใหญ่ๆอะแล้วก็ข้อเสียอย่างที่2ครับ การประกอบมาดีก็จริงครับ แต่ว่าวงแหวนตัว F เนี่ย ผมว่ามันเลื่อนง่ายไปนิดนึงครับ มือผมมันไปโดนแล้วมันหลุดจาก 2.9 บ่อยครั้งมากครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้ตัววงแหวนที่เป็นเหล็กเนี่ยประกอบมาดีก็จริงนะฮะ ตัวโฟกัส แต่ว่าเวลาโฟกัส Infinity แล้วมันมีเสียงครับ บางทีเนี่ยมันถ้าเกิดเราถ่าย handheld มันก็ทำให้กล้องเราสั่นได้นะแต่ถ้าถามเรื่องภาพเรื่องอะไรนะครับ ผมก็บอกเลยว่าภาพที่ออกมาจาก SIRUI ตัวเนี้ย ถ้าเกิดเราไม่ติดว่าเป็น T 2.9 นะครับ ไม่ได้แบบ bokeh แบบวู้ วงรีสุดยอดไปเลยเนี่ย ผมถือว่าเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ที่ใช้ได้ครับ มีความคมค่อนข้างสูงครับ และก็จบลงไปแล้วนะครับกับคลิปคลิปนี้ครับ ถ้าเกิดผมพูดข้อมูลอันไหนตกหล่นไปหรือว่าผิดพลาดเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ ผมจะได้นำมาปรับปรุงแล้วก็ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับการถ่ายภาพยนตร์มากขึ้นด้วยครับ อยากรู้จริงๆครับเพราะนี่ก็คือความฝันของผมครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปของเรา กด Subscribe ให้ช่องของเรา และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดตอนต่อๆไปครับสำหรับวันนี้ผมสุกี้จาก Toiletlab Dev n Scan ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ